น้องบอกว่ามีปัญหาใต้ตาทำได้ไหม เริ่มจากขั้นตอนแรกนะคะ การที่เราจะบำรุงใต้ตาค่ะ ให้เราวอร์มครีม eye cream ทาลงไปจุดที่1จุดที่2จุดที่3ให้ถึงขมับนะคะ แล้วหลังจากนั้นใช้เนื้อหน้านิ้วมือเราค่ะ ค่อยๆนวดกดจุดนะคะ การนวดกดจุดใต้ตาเนี่ยจะเป็นการคลายนะคะ กล้ามเนื้อและกระตุ้นให้เลือดขึ้นไป หมุนเวียนบริเวณใต้ตาเราได้ดีขึ้นค่ะ นวดกดจุด1รอบเสร็จแล้วเราใช้นิ้วมือเรารีดออกไปนะคะ จากใต้หัวตาไปหางตาค่ะ แล้วใช้นิ้วมือเรานะคะ ค่อยๆคลึงขยับนะคะ2นิ้วค่ะ คลึงขยับจากหัวตา กลางตา หางตาแล้วไปที่ขมับ ทำไปเลยค่ะ5รอบ รอบที่2รอบที่3รอบที่4รอบที่5ค่ะ ครบ5รอบเสร็จแล้วใช้นิ้วมือเรานะคะ รีดจากเบ้าโครงกระดูกตา ใต้หัวตาขึ้นไป5รอบค่ะ ที่ขมับ แล้วยก หางตาตีนกาขึ้นนะคะ นวดค่ะ รีดออก ใช้นิ้วมือเราทำเป็นตะขอลูดออกค่ะ เป็นท่ายกเปลือกตาค่ะ5ครั้งค่ะ แล้วตบกระตุ้นนะคะ ก็จะทำให้ผิวบริเวณรอบดวงตาได้รับการบำรุงและลดริ้วรอยใต้ตา ท่านี้ให้ทำ5วันครั้งนะคะ อย่าทำทุกวันค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ก็ขอให้กดใจกดแชร์ให้โปรจิ๊บด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย